สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ฟาร์ม Five Star Pom อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการให้อาหารนะครับน้องปอมเมอเรเนียนในวัยเด็กนะครับสำหรับลูกค้าที่เพิ่งซื้อน้องไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแช่อาหารอย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องให้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเตรียมอาหารขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ ทำการใส่น้ำร้อนนะครับทำไมต้องใส่น้ำร้อนนะครับ เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ น้ำร้อนเนี่ยจะทำให้อาหารเนี่ยมีความอุ่นนะครับ แตกต่างจากน้ำเปล่า และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้ำร้อนจะทำให้กลิ่นอาหารเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ เป็นเคล็ดลับที่ทำให้น้องปอมเมอเรเนียนนะครับ ทานอาหารเก่งนั่นเองนะครับ อ่าเราก็ใส่น้ำเข้าไปครับ กดน้ำเข้าไป ให้น้ำเนี่ยอ่า ปิ่มปิ่มอาหารนะครับ แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ ให้ดูว่าอาหารเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีอ่อนแล้ว แล้วก็ดูดซึม น้ำเข้าไปแล้วให้นิ่มลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพออาหารเขาพร้อมเนี่ยเขาจะกลายเป็นสีอ่อนอ่ะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้องปอมเมอเรเนียนเนี่ยจะชอบไหมนะครับ ตอนนี้นะครับอาหารของเราก็พร้อมสำหรับการให้เด็กๆแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสีอ่อนลงชัดเจนนะครับ แล้วก็ ตัวอาหารเนี่ยก็ดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตักให้เด็กๆได้เลยครับ ตัวนึงก็ประมาณช้อนพูนๆแบบนี้ครับ นะเราก็ให้ได้เลยนะครับ ให้ได้นิดนึง อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองดูครับว่าเด็กๆ อึ๊บ นี่เราไม่ได้ผสมอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับ เป็นวิธีการฝึกให้แบบเวลาลูกค้ารับน้องไปเนี่ย น้องเขาก็จะทานเก่งทานง่ายนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ มูสมาผสม ไม่ต้องไปซื้อตับซื้อไก่อะไรมาผสมทั้งสิ้นครับ อาหารเม็ดแช่น้ำอย่างเดียวเลย นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ โอเคครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ